ไม่ต้องบนไม่ต้องบวงสรวง นะไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ไม่ต้องบังสุกุลเป็นตาย พิธีกรรม เหล่านี้ ไม่ได้ช่วยให้สำเร็จสมปรารถนา พระเจ้าบอกเธอเข้าใจผิด นะ ไม่ต้องกังวลไปดูฤกษ์ยาม นะ อ่า ฤกษ์ดียามดีคืออะไร กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยฤกษ์ดียามดี คราวใดที่โยมมีสุจริตสามอย่างกายวาจาใจฤกษ์ดียามดีละ นะ ง่ายมากเลย แล้วไม่ต้องไป บนบานศาลกล่าวอะไร นะบางทีเราอยากจะได้ทรัพย์ ได้งาน ได้ยศได้ตำแหน่ง โอ้โหเรา วิ่งเต้นบวงสรวงกันอุตลุดเลย นะ อ่า